ตก เอาเลยครับ เอาเลยครับพี่น้อง กระชากเลย โดนปรากฏได้ไงนี่ หนอนยางเท็กซัสนะครับโดนปลากดใหญ่ กัดกระชากวิ่งเลย ดูครับ ตีไปสองไม้นะครับกัดกระชากเลย ใหญ่มากครับ ประมาณครึ่งโลนะครับเนี่ย โอเค กัดหนอนยางเท็กซัสนะครับผม โอ้ยสุดยอด นึกว่าปลาช่อนครับ นึกว่าปลาช่อนนะครับ ตีไปไม้ที่สองนะครับ ผ่านตรงไม้ไผ่ตรงนั้นมานะครับ กัดลากปืดลงคลองเลยนะครับลงใน วังเลยนะครับวังลึกๆเลย เป็น นึกว่าปลาช่อนเป็นปลากด เป็นเหยื่อนะครับหนอนยางนะครับวันนี้มาตี เป็นเท็กซัสแทนนะครับ เพราะว่าอากาศ ที่บึงกาฬเย็นๆแล้วก็น้ำลำห้วยก็เย็น นะครับก็ ใส่ตะกั่วสามกรัมนะครับแล้วก็เบ็ดคันแซมเปี้ยนสองท่อนนะครับหกฟุต สาย พี อี ศูนย์จุด แปด นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาอีกสักตั้งหนึ่งเผื่อฟุกอีก เย็นแล้วครับพี่น้องก็จะขอ กลับบ้านแล้วครับ ไม้ตรงนี้นะครับคือ มีปลากดมากนะครับไม้ตรงนี้เป็น ลำห้วยธรรมชาตินะครับ ก็จะไหลไปตก แม่น้ำคลองแม่น้ำสงครามนะครับตัวนี้ห้วยลำห้วยนี้ครับ ก็คือวันนี้ได้สองแต้มนะครับมามาประมาณสี่โมงนะครับ กับ เท็กซัสริกนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับ โอเคครับก็ไปดูผลงานนะครับ นี่ครับ ผลงาน ปลากดกินหนอนยางนะครับ เท็กซัสริกนะครับ สุดยอดครับผม ตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ปลาช่อน ปอกหนึ่งตัวนะครับก็พอดี นี่นะครับโอเค ก็สวัสดีนะครับกับไม้ กับไม้นี้นะครับได้ปลากดอยู่ตรงนี้แล้วก็ปลาช่อนอยู่ข้างในนะครับเดินออกมาว่าจะกลับบ้านแล้วก็ มาลองตีดูนะครับ ก็กัดเลยนะครับ ก็ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมนะครับขอบคุณครับ